จ้ะ เดี๋ยวแม่จะไปปลูก ต้นกล้าผักเคลแป๊บหนึ่งนะลูก น้องอยู่บนบ้านก่อนนะ โอเค
No.
ยุ่งน้องดูด้วย ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ปลูกความสุขได้ทุกวันนะคะ Planting Happiness ค่ะ วันนี้ให้น้องฤทธิ์อยู่
มืดหรือยัง
บนบ้านคนเดียวก่อน มืดแล้วครับลูก แต่ว่าแม่ต้องย้ายผักเคลแล้ววันนี้
Not scary.
น้องดู YouTube บนบ้านนะ ไม่ให้อนุญาตให้ดูก่อน แม่ลงไปทำงานข้างล่าง1ชั่วโมง โอเค
Not scary.
โอเค ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวแม่มานะ แม่ก็ลงมาไม่นานครับ แม่เพิ่งกลับมาจากที่ทำงานค่ะวันนี้ แล้วพอดี ต้นกล้าผักเคลกับ ต้นกล้าหลายต้นนะคะ <coughs> นี่ก็เป็นกล่องขนมจีนนะคะ ที่ใช้เพาะเมล็ดพันธุ์ค่ะ อาจจะมืดนิดนึงนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นพริกนะคะ เป็นมะเขือเทศ โหระพา แล้วก็แมงลักนะคะ ในกล่องนี้ เพื่อนๆสามารถนำไป <coughs> ปรับใช้ได้เหมือนกับแม่น้องฤทธิ์ได้นะคะ เหมือนแม่หญิงได้ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นพริก อันนี้น้องฤทธิ์รดน้ำให้แม่ <laughs> ชุ่มเลยค่ะนี่ อันนี้กระปุกหอย นางรมนะคะ อันนี้ก็ใช้พีทมอสค่ะ แล้วก็จ้าลูก หนูทำอะไรครับ
แม่
ครับ เนี่ยแม่อยู่นี่
ปลูกต้นไม้เดี๋ยวบอกนะ
จ้าลูก แม่นั่งตรงนี้แหละ แม่ไม่ได้ไปไหน แม่อยู่ตรงนี้ นี่ผักเคล อันนี้บลูเคลนะคะ บลูใบ เคลใบหยิกค่ะ อันนี้เป็นส่วน ต้นมันยืดแล้วนะคะ ตอนนี้ อันนี้งอกแค่เมล็ดเดียว ก็เป็นพริกค่ะ อันนี้ก็เป็น หอย ซื้อหอยมา อันนี้เป็น นี่ก็เป็นต้น ปูเล่ม่วงนะคะ ซึ่งยืดแล้วเหมือนกัน ก็เพาะด้วย กระปุกของหอยนางรมเช่นกันนะคะ วันนี้ก็เลยว่าดึกแค่ไหน ดึกดื่นแค่ไหนแม่ก็จำเป็นที่จะต้องย้ายกล้าแล้วค่ะ เพราะว่า มันยืดไปหมดแล้วนะคะ ก็เลยว่า ย้ายตอนนี้เลย วันนี้ก็คือกลับ จากที่ทำงานมาก็เป็นเวลาค่ะ เป็นเวลาแบบ จะ6โมงเย็นแล้ว อันนี้ก็ที่เราย้ายกันนะคะ เดี๋ยวเปิดดู เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงนะคะ อันนี้มะเขือคืนของหญิงตอนนี้ก็เริ่มสวยแล้ว นี่ค่ะ อุ๊ย สวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็ตะกร้าขนมจีนนะคะ นะ อันนี้ก็เอาออกจากถุงได้แล้วนะคะ นี่คือตะกร้าขนมจีนค่ะ ดูซิรากงอกยัง รากยังไม่งอกนะคะ เพราะว่าแค่3วันเอง อันนี้ตั้งแต่วันอาทิตย์ น่าจะเอาออกได้แล้วแต่ว่า สวยงามมาก โอ้ย คือแบบ สวยมากจริงๆ อันนี้คือปูเล่นะคะ ขออนุญาตกลับกล้องนิดนึงค่ะ อันนี้เป็นปูเล่ธรรมดานะคะ ไม่ใช่ปูเล่ม่วง
แม่
จ้าลูก
ไม่กลัวนะ
ไม่กลัวครับ น้องอยู่ได้ไหมคนเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยวแม่ย้ายปูเล่แป๊บเดียวครับ
รู้เลยอันนี้ แม่ อยู่ไหน แม่แล้วดวงไฟ ดวงไฟ
น้องอย่าเปิดประตู เดี๋ยวยุงกัดครับ
ดู ฉันเจ็บเองฉันจับเอง
ใช่
ฉันจับเอง ฉันจะพาไปปล่อย
น้องฤทธิ์ครับ เอา เห็นคุยกันแล้วว่าน้องฤทธิ์จะไม่ซนนะ น้องฤทธิ์คุยกับแม่แล้วว่าจะไม่ซนนะ แล้วเห็นซนอีกแล้ว ตอนแรกว่าจะย้ายลง
See you.
จะย้ายปูเล่ม่วงลง ตัว ถาดหลุมก่อนนะคะ แต่วันนี้คิดว่าน่าจะไม่ทันแล้ว
ว่ายน้ำ
ใช้ลง กระถางเลยค่ะ
จับเพื่อนน้อง
นี่เป็นกระถางนะคะ
น้องแข็งแรงมาแล้ว
น้องขึ้นบ้านเลย มันไม่ใช่เวลาที่น้องรีบจะลงมาเล่นข้างล่าง น้องรีบไปล้างมือด้วย ไปล้างมือด้วย ไปล้างที่ก๊อกเลย แล้วรีบขึ้นบ้านเลย แม่ไม่อนุญาตนะ เอาเร็วๆฝน มีน้ำฝนเร็ว เร็ว เร็วเลย น้องรีบต้องเร็วเลย โอเค ปูเล่ม่วงนี้ ตอนที่เพาะเมล็ดนะคะ เมล็ดก็จะมี 20 เมล็ดใน1ซอง ราคา 25 บาท ตอนนี้ต้นยืดมากเลยนะคะ ก็จะปลูกกระถางละ อันนี้จริงๆแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ มืดค่ำ นี่ค่ะ อาจจะมืดค่ำแล้ว แต่ก็จะต้องย้ายแล้วค่ะ เพราะว่าต้นสูงมาก เจอเจ้าหอยทากพอดีเลยค่ะ อันนี้คือแบบขออนุญาตเก็บก่อน คือตอนนี้ปูเล่ม่วงของหญิงนี้ต้นยืดหมดแล้วนะคะ อันนี้ปุ๋ย อันนี้คือไม่ใช่ปุ๋ย ดินที่ใช้ปลูกก็จะเป็น ดินที่หมักไว้หลายเดือนนะคะตรงนี้ อันนี้จะปลูกกระถางละ2ต้นนะคะ แล้วค่อยถอนแยกกันอีกที ยุงเยอะมาก ทายากันยุงแล้วนะคะ นี่นะคะ 2 ต้น <coughs> ตัวที่ใช้เพาะ เมล็ดนะคะ ก็จะเป็นเฉพาะพีชมอสอย่างเดียวค่ะ แล้วก็ปิดฝา เมล็ด ไม่ได้แช่น้ำนะคะ ให้พิจารณาดูนะคะ เทคนิคการ เพาะ เมล็ดพืช เมล็ดผัก เมล็ดทุกเมล็ดนะคะ ให้เราพิจารณาดูว่าเราจะแช่น้ำหรือไม่แช่น้ำ อันนี้ก็มันแล้วแต่เทคนิคของใครแต่ละคนค่ะ แต่ถ้าเหมือนของหญิง ถ้าว่ารีบก็จะไม่แช่น้ำ แต่ถ้าส่วนใหญ่ถ้าลงพีชมอสหญิงก็จะไม่ค่อยแช่ค่ะ เพราะว่าถึงหญิง <coughs> ส่วนใหญ่พีชมอสที่เอามาเพาะเมล็ดก็ อัตราการรอดก็เยอะอยู่แล้ว ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าว่าปลูกลงในดินเลย ลงในวัสดุปลูกแบบนี้ โดยตรงแบบนี้ค่ะ หญิงก็จะ แช่น้ำนิดนึง เพื่อช่วยเร่งการงอกของเมล็ดค่ะ นี่ค่ะ อาจจะมืดนิดนึงนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็
เดี๋ยวเหลือเดียว
เสร็จเรียบร้อย ไป2กระถางเลยนะคะ
แม่สีเขียวเหลืออันเดียว
ตัวต้นกล้านี้นะคะ อายุตอนนี้ก็ 1 อาทิตย์แล้วค่ะ เพราะว่าเพาะตั้งแต่วัน อัง พุธที่แล้ว วันพุธที่แล้วค่ะ แล้วก็นี่วันนี้ก็เป็นวันพุธ ก็เลยครบอาทิตย์แล้ว แล้วก็ต้นยืดมาก ไอ้ปูเล่นะคะ ก็จะใช้เวลา การงอกของเมล็ดจะช้า กว่าตัวบลูเคล ประมาณ 2 วันค่ะ บลูเคลจะ งอก เร็วกว่านะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเมล็ดพันธุ์ของเรายี่ห้ออะไรนะคะ ซื้อจากแหล่งที่ไหนนะคะ มันจะไม่ฟิกตาย รากน่าจะขาด ได้ยินเสียงดังแก๊ก มันจะไม่สามารถที่จะฟิกตายตัวได้ว่ากี่วันกี่วันของแต่ละคนนะคะ แต่ใช้คำว่าประมาณเอา อันนี้ดินที่ใช้ปลูกนะคะ ก็จะมีส่วนผสมก็จะมี ตัว แกลบดิบนะคะ นี่จะมีแกลบดิบ ขุยมะพร้าว แล้วก็ดิน แกลบดิบไข่ขุยมะพร้าวและก็ดินแล้วก็มูลไส้เดือนนะคะ รอบนี้ที่ใช้ แล้วก็ทำการหมักเอาไว้ค่ะ อันนี้นานแล้วนะคะ เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นสีดำแล้ว ดินถ้าเรายิ่งหมักนานนะคะ วาย รากขาดไปเลยหนึ่ง ดินถ้าเรายิ่งหมักนานนะคะ เขาก็จะ คือเหมือน เขาก็จะมีประสิทธิภาพในการ ทำให้ผัก เรางอกได้สวย ถ้าพอเราใช้ วัสดุที่เรา ใหม่ๆทั้งหมด เขาก็จะปล่อยสารที่ ออกมาเหมือนตัวขุยมะพร้าวเนี่ยนะคะ เราจะต้องแช่น้ำ ให้สารที่อยู่ในกาบมะพร้าวของเขาเนี่ย ออกไปก่อน แต่ถ้าเราขี้เกียจแช่ เราก็ใช้วิธีการว่าหมักให้นานเหมือนของหญิง แล้วก็ราดด้วยน้ำ หมักชีวภาพ ของนี้ราดน้ำหมักชีวภาพแล้วก็ไตรโคเดอร์มานะคะ แล้วก็หมักเอาไว้ ใส่กระสอบเอาไว้ นานเป็นเดือนๆเลยค่ะ ถึงจะนำมาใช้ อันนี้ก่อนใช้ก็ใส่ดินราด รดน้ำเอาไว้สัก อันนี้ 3-4 วันแล้วนะคะ ใส่กระถางราดน้ำเอาไว้ ก่อนที่จะปลูก ก็เหมือนที่หญิงเรียนข้างต้นนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเทคนิคของใครแต่ละคน ประสบการณ์ของใครแต่ละคน ถ้าว่ามีประสบการณ์เยอะๆแล้ว ก็ ไม่ค่อยตื่นเต้นกับการดูแลสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นการปลูกครั้งแรกนี่ก็จะตื่นเต้นหน่อย เหมือนปีก่อนที่หญิงปลูก บลูเคล และก็ปูเล่ม่วงครั้งแรกนี่คือแบบ เปลี่ยนดินดูแลกันไม่รู้สักกี่รอบนะคะ งอกออกมาจากเมล็ดลง พอเริ่มแตก ออกมาหมวกรากออกมาก็จะรีบย้ายดูแลแบบ ขมักเขม้นมาก แต่พอเริ่มเรียนรู้กันมาสักหน่อย เริ่มสนิทสนมก็เริ่มปล่อยปละละเลย ทำแบบชิลๆแล้วค่ะ ปีนี้พอเริ่ม แตกออกจากพีซมอสก็ลงดินโดยตรงเลย ไม่ได้มีการอนุบาลใน ถาดหลุมเหมือนปีที่แล้ว ไม่ได้แบบ2ครั้ง3ครั้งเลย เอาจริงเลยทีนี้ เพราะว่าเหมือนปีที่แล้วหญิงลองสูตรดินแต่ละสูตร ใช้ แกลบดิบน้อยกว่าขุยมะพร้าว ก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า ดินที่เราหมักอ่ะมันไม่ ค่อยดีเท่าที่ควร ก็เลยทำให้ ผลผลิตของเราโตช้ามากปีที่แล้ว ปีนี้ก็เลยเอาใหม่ หลังจากที่ได้สูตรแล้ว ก็เลยหมักดินไว้ เนี่ยค่ะ ตอนนี้โต ก็เลยปลูกต้นเดียวในกระถาง ศัตรูที่ร้ายที่สุดตอนนี้ของบลูเคลกับ ผักของหญิงทั้งหมดในตอนนี้นะคะ ก็จะมีตัว หอยทากค่ะ
แม่
ตาลูก แม่ไม่ได้ไปไหนนี่ แม่นั่งปลูกต้นไม้อยู่อะครับ อันนี้เป็นชั่วโมงที่ให้ น้องฤทธิ์ดู YouTube ก่อนวันนี้ ว่าข้างล่างนี่ยุงเยอะมาก แต่ว่าก็จะใช้เวลาไม่นานนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นไป
แม่
จ้าลูก น้องรีบปิดประตูด้วย ยุงเข้าไปเป็นล้านตัวอีกครับ
แม่
ดูจ้ะ มายืนอยู่ที่ประตู
แม่
ครับผม
เมื่อกี้ต้นกลับแม่ครูวางครับจะเริ่มมาส่งแล้วเหรอ
เขาเดินทางอยู่ครับลูก
ก็สีดำใช่ไหม
หนูเข้าไปอยู่ในบ้านก่อน
แม่ครับแม่ครูบังคับสีดำใช่ไหม
มันสีที่ไม่ให้หนูดูนั่นแหละ แม่ก็ไม่แน่ใจว่ามันสีดำไหม เดี๋ยวก็มาถึงเดี๋ยวก็ได้เห็นกัน โอเคไหม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะเช็คดูนะคะว่าตอนนี้ เราได้กี่ต้น 2 4 6 8 10 2 14 16 17 ต้นนะคะ 20 เมล็ดเราได้ 17 เมล็ดที่งอก ถือได้ว่าโอเคมาก ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการ จัดพื้นที่พอที่จะวาง เพราะว่าถ้าวางไม่เรียบร้อย มันก็จะมีพวกแมว สุนัขเพื่อนบ้านนะคะ มาเดิน ทับ ต้นไม้ เราก็จะต้อง หาวิธีการป้องกันนิดนึง ป้องกันนี่หมายถึงว่าก็เรียงให้เข้าไปข้างในหน่อย แค่นั้นเองค่ะ เพราะว่าทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจาก ทำได้แค่นั้น นี่ปูเล่นะคะ ปูเล่นี่ซื้อ ไม่ใช่ พี่เขาให้มา พี่ที่รู้จักให้มา แกซื้อมาเห็นว่าต้น50 บาท ตอนนั้นก็มีไม่กี่ใบค่ะ ตอนนี้หญิงปลูกมา2 อาทิตย์แล้ว ประมาณ2 อาทิตย์ ตอนนี้จังหวัดภูเก็ตฝนตกหนัก หนักมากเลย ก็เลยทำให้ต้นไม้นี่แบบ โตช้า โอ้โห วันนี้นี่เจอหอยทากเยอะมากเลยนะคะ วิธีการ อันนี้หอยทากของเราใช้วิธีการเก็บอย่างเดียวค่ะ เจอแล้วก็เก็บออก ถ้าหอยทากเขามาเจอ ต้นปูเล่ม่วงของหญิงคืนนี้ก็ เรียบร้อยนะคะ เป็นอาหารหอยทากไปหมดเลย อันนี้ต้นไม้น้องฤทธิ์นะคะ แตกขึ้นมาแบบน่ารักมากสวยงามตะมุตะมิมาก แม่ขยายพันธุ์ให้ นี่คือติดแล้วนะคะ อันนี้คือติด ที่เพาะก็โอเคแล้ว
เล่นดีกว่า
ไม่ได้รดน้ำให้นะคะ เดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวจะอัปเดตจ้า เป็นไร เกิดอะไรขึ้น
แม่
ครับ เกิดอะไรขึ้น
จุดที่กล้องนั่น
อันนี้เป็น
แม่อย่าบังกล้องนะ
คะน้ามะหยิกนะคะ หรือว่าบลูเคล กระถางเหลือ3กระถาง เดี๋ยวจะย้ายมาใส่ด้วย จริงๆแล้วหญิงทำงานประจำนะคะ หญิงทำงานประจำ เลี้ยงลูก แล้วแฟนพ่อสาครแฟนก็ทำงานประจำทำงานคนละกะกัน แฟนหญิงทำงานตอนกลางคืนค่ะไปเข้างานออกจากบ้านก็6 โมงเย็น กลับมาถึงบ้านก็ประมาณ8 โมงเช้า ส่วนหญิงก็ จะ ทำงานช่วง8 โมงเช้า เลิก4ตามเวลาจริงๆก็คือเลิก4 โมงครึ่งในเวลาราชการอะนะคะ แต่บางวันก็จะเลทไปบ้างเพราะว่าออกไปตรวจแปลงข้างนอกออกไปทำธุระข้างนอก หญิงก็ตอนเช้าก็จะไปส่งน้องฤทธิ์ พอพ่อกลับมาก็รถไปส่งลูก แล้วก็รีบกลับมาทำงานค่ะ ช่วงนี้น้องเลิกเที่ยงยังไม่ นอนกลางวัน อาทิตย์หน้าเดือนหน้าก็จะ นอนกลางวันแล้วเป็นอะไรที่น้องฤทธิ์หนักใจมาก เราก็ค่ะ หมดกระถางแล้วทีนี้
แม่
จ้ะ
ฉันวาดอันนี้ให้นะ
ได้ ได้เลยครับ
มาที่ลบอ่ะ
ที่ลบตรงไหนอะรู้ น้องฤทธิ์ใช้ทิชชู่ลบก่อนได้ไหม แม่ก็ไม่รู้ว่าที่ไอ้ลบของน้องเก็บไว้ไหนอะลูก หมดกระถางแล้ว
แม่
ครับ
อันนี้ปลูกต้นไม้ เขียนแล้ว ที่ปลูกต้นไม้
อันไหนล่ะลูก
น้องชื่อปลูกต้นไม้อ่านเลยแล้ว
หืม ใครอ่านได้แล้ว
จากกระดานนี้
แป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะ เนี่ยแม่ใกล้เสร็จแล้วนี่แม่ไม่ได้ปลูกเยอะนี่แม่ปลูกแค่หมดถุงนี้ ถ้าแม่ปลูกไว้หมดต้นมันก็ยืดหมดแล้วเนี่ยลูก อ๋อขอบคุณการกดถูกใจไลค์นะคะขอบคุณมากค่ะ อันนี้เป็นดินที่ผสมที่จะปลูกกระเจี๊ยบนะคะ ไม่เหมาะที่จะปลูกต้นผักเคลเลย
นี่
ครับ
เขาบอกว่าอ่านให้ปลูกต้นไม้
อะไรล่ะ
ฉันอ่านให้นะ
อะไรล่ะ
อันนี้เขาบอกว่าที่อ่านบอกว่าที่ผ่านปลูกต้นไม้
โอ้ไม่เธออย่าเอากระดาน มาอีกนะเดี๋ยวมันจะหล่นลงบันไดลงมา มั่วเด็กมั่ว เด็กเริ่มมั่วแม่แล้ว แม่น่าจะต้องได้ เก็บข้าวของแล้วค่ะเพราะว่าน้องฤทธิ์เริ่ม เดินตระเวนแล้วค่ะ
แม่
ครับ
ตอนค่ำน้ำมันไม่ไหลเหรอแม่
ไม่ไหลครับ
ใช่ไหม
ครับ ใช้สเปรย์ค่ะ
ทำนะ จะได้หกนะแม่ อ้าวอย่าตั้งมันนั้นนะ
น่าจะต้อง ทำพรุ่งนี้ต่อแล้วค่ะทุกคน
โอ้ย
ก็ ต้องขออนุญาตจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าน้องฤทธิ์เริ่มร้อง
นี่แม่ ลูกแก้วนี้มันโยนใส่น้ำลึกไปเลยมันจม
กวนแล้ว แล้วถ้ายังไง เจอกันใหม่ ไลฟ์หน้านะคะ อันนี้ก็คือวันนี้ย้ายปูเล่เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยละ ปูเล่ม่วงนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็ ค่อยอัปเดตกันในครั้งถัดไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีพลัง ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ